ชอบเคมีเพราะว่าเอาตรงๆเลยนะครับ ก็คือเคมีง่ายสุดแล้วครับในบรรดาศาสตร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ชีวะหรือฟิสิกส์รู้สึกว่าเคมีน่าจะเหมาะกับตัวผมมากที่สุดก็เลยเลือกที่จะเรียนสาขานี้ครับ ผมเทียนทองทองพันชั่งศิษย์เก่าคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ภาควิชาเคมีสายยี่สิบสองครับตอนนี้เป็นอาจารย์ประจำอยู่ภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลความสนใจวิทยาศาสตร์ของผมจริงๆแล้วเริ่มตั้งแต่ประถมเลยครับแล้วก็โชคดีที่สามารถสอบเป็นนักเรียนทุนพสวทได้ตั้งแต่ระดับมัธยมก็เรียนที่หาดใหญ่วิทยาลัยนักเรียนศูนย์หาดใหญ่วิทยาลัยก็จะเข้ามาเรียนที่คณะวิทยาศาสตร์สงขลานครินทร์ได้เลยจริงๆแล้วเรียนที่มหาวิทยาลัยอะครับก็รู้สึกว่าเป็นก้าวอีกขั้นหนึ่งของชีวิตเนื้อหาที่เรียนก็ซับซ้อนมากขึ้นมีความยากมากขึ้นก็ถือว่าโชคดีที่อาจารย์ แล้วก็เพื่อนๆที่มอของเราเนี่ยครับก็ช่วยเหลือกันอาจารย์ก็ดูแลเอาใจใส่ดีมีเพื่อนฝูงที่ดีที่ให้กำลังใจแล้วก็ช่วยๆกันเรียนก็รู้สึกสนุกแล้วก็ประทับใจห้องสมุดของเรานี่แหละครับมีหนังสือแม้ว่าอาจจะเก่าแต่มีหนังสือที่ครบแล้วผมก็ชอบที่จะไปนั่งอ่านหนังสือในห้องสมุดจดหัวข้อที่อาจารย์อธิบายแล้วก็ไม่เข้าใจพยายามมาทบทวนหาจากหนังสือ textbook หลายๆเล่มจนกระทั่งเราเจอหนังสือเล่มที่อธิบายที่เรารู้สึกถูกโฉลกอ่านแล้วเข้าใจก็ยึดเล่มนั้นมาเป็นเป็นหลัก แล้วก็โชคดีที่เพื่อนๆร่วมกันนะครับตั้งเป็นชมรมเคมีสัมพันธ์ก็ได้มีโอกาสไปมีส่วนร่วมตรงนั้นก็ได้จัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์กับทั้งชมรมเองแล้วก็กับภาควิชานะครับก็อย่างเช่นจัดค่ายเคมีสัมพันธ์แล้วสุดท้ายเราก็สามารถที่จะรวบรวมเงินแล้วก็เอามาทำประโยชน์ให้กับภาควิชาของเรา น้องๆที่สนใจนะครับอยากจะทำงานวิจัยทางด้านเคมีเนี่ยครับเดี๋ยวนี้เครื่องไม้เครื่องมือของที่มอเองหรือว่าที่มหาวิทยาลัยอื่นๆในประเทศไทยก็มีความก้าวหน้ามากขึ้นมีความพร้อมมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าสนใจในงานวิจัยด้านไหนก็อ่านลองติดตามใน literature ลองติดตามในผลงานตีพิมพ์ของหลายๆท่านในไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ที่มอเองหรือว่าที่อื่นแล้วดูว่าเราสนใจตรงไหน อยากจะฝากน้องๆก็คือว่าแม้ว่าจะมี information ให้หาได้เยอะแต่เราก็ควรจะต้องมีความสามารถระดับหนึ่งที่จะตัดสินได้ว่าข้อมูลนั้นถูกหรือผิดซึ่งอันนี้ครับมีความสำคัญมากพอๆกับการหาข้อมูลเองด้วยซ้ำวิทยาศาสตร์ได้เปรียบมากๆเลยก็คือว่าเราทำงานบนข้อเท็จจริงสื่อสารเรื่องจริงอะครับเป็นอะไรที่ง่ายข้อมูลที่ถูกต้องมันมีอยู่หนึ่งอันแต่แน่นอนมันก็อาจจะมีหลายมุมมองซึ่งตรงนี้ครับมันก็จะเป็นโจทย์วิจัยให้ที่ว่าข้อเท็จจริงที่เราค้นหาในแต่ละมุมมองมีอะไรบ้างมันก็ทำให้งานวิจัยก็สนุกขึ้น เป็นสิ่งที่ผมภูมิใจนะครับ และรู้สึกโชคดีที่ช่วงหนึ่งของชีวิตได้มาเป็นลูกศิษย์ของครูบาอาจารย์ที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็เป็นความภูมิใจที่ยังติดตัวอยู่จนถึงปัจจุบันนะครับ สิ่งสำคัญก็คือครูบาอาจารย์ทุกท่านรวมกระทั่งพี่ๆที่อยู่ฝ่ายสนับสนุนที่ช่วยดูแลพวกเราตอนที่เราเป็นนักเรียน แล้วก็เพื่อนๆนะครับ ทั้งหมดเนี่ยครับหล่อหลอมให้เราตั้งใจทำงานนอกจากเพื่อตัวเองแล้วก็เพื่อสังคมเพื่อประเทศชาติของเราตรงนี้ครับคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่มอให้ข้อคิดให้หลักนำในการใช้ชีวิต ให้ใช้ชีวิตเป็นคนดีที่เราภูมิใจ